อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเลิศอ่ะฉันชอบฉันอยากเล่นน้ำคลองชลเอากูลืมปิดประตูอีดอก
เบียร์นี่อยากเล่นจัด มาก ขยันขยอมมากเลยอ่ะ
ขนมอ่ะ
นั่นไหนอะ
ขอบใจนะ ช่วยขนขนมด้วย
โอ้ยโอ้ยเรา
ฉันอยาก
เจ๊เบียร์
มันลึกไหมอะมันลึกไหม
แล้วตรงไหนต้องลงตรงนี้ใช่ป่ะ
ตรงนี้หรอ
เจ๊ระวังปลาตอดสีนะ
กูอยากเล่นน้ำ
ไปเดี๋ยวหนูนั่งรอใครจะลงไปเล่นก็เล่น แต่คนท้องนั่งรอ จะไลฟ์สดอีกแล้ว
อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย เลิศเป็นคลองชนไงฉันอยากเล่นมาก
โดดเลย
นี่ตรงร่มๆนี่เราจะไปทำไมตรงนู้นน่ะ
อยู่นครศรีมาเล่นน้ำลาดลี
อ่ะ
สวัสดีค่ะคนดู
เลิศไม่ได้เล่นน้ำ
เดี๋ยว อีเจ๊ถ้าทำโทรศัพท์อีเจ๊หล่นน้ำไปทำไงอะ
กูร้อน มึงก็ซื้อให้กูอีเวน
เจ๊ ไปใครจะเล่นก็เล่น
ตรงไหนไปขี้เลน
หยุดรอวันนี้เจ๊หยุดค่ะ
อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะ
ปลาตอดแตก
พี่มนเทน้ำสิไม่มีน้ำแล้วเนี่ย
เนี่ยเทสิดูดน้ำ
เจ๊เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆนะคะ
อุ้ยข้างคอก
วันนี้เราพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ
อุ้ยเย็นสบายนะตรงนี้นะขนมอยู่ไหนอะ
ขนมอยู่ในรถ
พี่โอ๊ตแบกขนมมาดิ
รู้สึกดีมากเลยอ่ะ
วันนี้เราพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะเด็กๆค่ะ ส่งเสียง
อะโดด
ให้แฟนเพจหน่อยค่ะ
อันนั้นเอาไว้นี่ก่อนไหมที่มัดผมอะ
มันจะลึกไหม
ไม่ลึก
ลึกไหม
นั่งแค่นั้นเอง
อีเจ๊
เลิศน่ะ
ใส่บิกินี่ลงเลยเชื่อหนู
ลงไปตีลังกาให้ดูหน่อยตีโป่ง
เจ๊ตัวอะไรอยู่ที่ขา
อุ้ยเหี้ยอ๋อคางคก
อุทัยเทวี
ของลาดลีป่ะใช่พี่ไก่ของลาดลี
ไหนคุณเจอแล้วล่ะ
เขาเรียกพี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ อะไรนะคะ หนองน้ำขาวแหกหี่มาไกลมาก
จากนครชัยศรี
จะบอกว่าไม่สงสารคนขับรถเลย
มีปลาด้วยเห็นปลาเห็นปลาว่าดูดิ
อุ้ยปลาช่อน
เจ๊ลึกไหม
ไม่ลึกแต่แบบไปยี่
มันลื่น
มันเป็นยังไงมันเหี้ย ลึกไหมมันมีขี้เลนมีขี้โคลนอะไร
นี่นะคะเราพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ
ตรงนี้มันก็แรง
วอนอยากเล่นน้ำ
เออแต่ไม่ลึกแค่เข่า เย็นไหมเย็นไหม
เลิศ
วันนี้เจ๊เบียร์หยุดนะคะเจ๊เบียร์ไม่ได้ขายโอ้ยของชลประทานใช่ค่ะ เย็นยัน เย็นยันฮี
เย็นกันนี้
เขา ไม่เขาพิมพ์มาบอกว่าเย็นยันฮีเจ๊เบียร์อ้วนขึ้นใช่ไหม เจ๊เบียร์ไม่ได้อ้วนขึ้นค่ะเจ๊เบียร์ขึ้นอืดค่ะ
เขาบอกให้ไปเล่นตรงโน้นไม่มีขี้เลน
ตรงไหนเป็นขี้เลนนะ
ตรงโน้นไม่มีขี้เลน
แล้วตรงไหนไม่เป็นขี้เลน
ตรงนี้มันเป็นขี้เลนตรงนั้นไม่เป็น เป็นไง
รถ
เป็นปะ
นั้นมีข้างล่างเป็นขี้เลนอะ
สวัสดีค่ะคนดู
มันหยุ่ยๆไหม
มันกินเลยกันแต่มันก็ได้อยู่
อุ้ยเดี๋ยวก่อนปวดเยี่ยว
ไหนน้ำ <laughs> นั่นไหลมา
ไม่เอา เดี๋ยวมันไหลไป
ปวดเยี่ยวแป๊บ
เยี่ยวอยู่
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 จังไหล
เยี่ยวอยู่
อีเจหัวทิ่ม
น้องมอนลงได้
อีเจหัวทิ่มเอาชุดไปเปลี่ยนไหมน่ะเจ๊
ไม่
ไม่ได้เอา
พูดสดมากเลย
คนอ่านเสียงเพราะขอบคุณค่ะ
เดินได้ด้วยพี่ชาย
วันนี้นะคะเราพาเด็ก
ไงเลยไงเลยไงเลย
ๆมาเที่ยวนะคะเราพาเด็กๆมาปล่อยผีนะคะ
อ่า
ทำไมเจ๊ไม่ใส่บิกินี่คะแฟนเพจถาม
นี่ไงมันยืนได้
ไม่เอาดากไม่สวย
<laughs> ระวังน้ำเสียนะคะเจ๊
ปลาตายยังเมื่อกี้มีปลาตัวนึง
ร้อนจัด ปลาลอยขึ้นนะคะไม่น้ำไม่เสียน้ำไม่เน่านะ
ปลาลอยขึ้น
อากาศอย่างนี้เล่นน้ำคลองเนี่ยลดมาก
คะ
มันต้องอย่างนี้ด้วยเนาะ
แม่ดูดีใจได้ลงน้ำ
มันมีโคลนไหมโคลนเหรอ
ตรงนี้เป็นโคนตรงนี้เป็นโคน
แต่ไอ้บ่อใหญ่อะ ที่ละบ่อใหญ่มันลึกไหมคะ ลึกมากเลยเหรอ
มิดหัว
มิดหัวตายโหง
น่าเล่นจังเจ๊มาเล่นเลยค่ะ
เอาข้างโคกลงไปไหนเจ๊ มันสนุกอะ
เคยเห็นพยูนเล่นน้ำไหมคะนี่เลยค่ะ
อะไร
ข้างค
ไม่แล้วขึ้นรถอะรถจะเปียกหมดไหมเนี่ย
โอ้ยยืนเยี่ยวในน้ำ
เราก็ลงไปดำตัวที่เยี่ยวไว้นั่นแหละ
<laughs> อยากเล่นมั่งจัง อยากเล่นมั่งจังเจ๊อิจฉา
ไม่ขึ้นรถอะเบาะมึงจะเปียกหมดไหมเนี่ย
มาเลยค่ะ คุณมด
แต่ละตัว
ไม่ขายของเหรอคะวันนี้ไม่ขายจ้า
โอ้โห สนุกเนาะ
เจ๊เบียร์บอกว่า วันนี้งดขายยำ1วันนะคะ ใครอยากกินยำรอกินพรุ่งนี้นะคะ
มันน่าจะเย็นมากอะ
กินนมกินนมกินนม
ที่มีเจ๊แล้วหงายท้องลงไปหัวฟาด
เมื่อกี้ปวดเยี่ยวแม่งเยี่ยวได้เลย
เย็นไหม
อีเจน่าจะใส่ผ้าถุงตีโป่งนะคะ
ได้ไหม
ไปหาอะไรกินในน้ำเหรอคะพี่เบียร์
อะไรกินในน้ำ เปรต
เดี๋ยวปลาตายเจ๊
ถ้าสมมติว่าเราไปตรงนู้น
สงสารเบาะรถพี่คนท้องแล้วก็มีหัวเราะด้วยนะ
ตรงนู้นเป็นสะพานนั่ง
สงสารเบาะรถพี่คนท้องแล้วก็มีหัวเราะด้วยนะ
ระวังปลาตายนะเจ
ลงมาดิ
พุงออกแล้วเจ๊
ได้ไม่ลึกลดมากมน
อีเจ๊เก็บพุงจ้าแฟนเพจบอกว่าพุงออกแล้วกรุณาเก็บพุงนิดนึง
นี่เรามีของกันขนมด้วยนะ
นั่งแล้วก็นั่ง
เจ๊ขอดูงูหน่อย
ว้าย จริงๆแล้วนั่งกินขนมในน้ำได้นะ
คลองที่ไหนครับ คลองที่ไหนครับคลองชนค่ะ
คลองชลประทานค่ะ
เจ๊ท้องแล้วใช่ไหมเจ๊ท้องใกล้จะคลอดแล้วค่ะ ขอดูงูหน่อยเจ๊ ปลากระดีได้น้ำ หนูต้องมานั่งอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์ใช่ไหม ร่วง
สนุกค่ะ
ไม่ลึกไม่มันไม่ลึกเกินไป
สวัสดีนะคะคนดูค่ะ เหมือนเหงาไอเจ๊มากจ้ะ นมเจ๊นม
อร่อยแล้วน้ำดีเป็นป่ะ
สงสารปลาเจ๊
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้มีเจ๊เล่นคนเดียวนะคะน้องๆก็มาเล่นนะคะขอดูบรรยากาศรอบๆหน่อยค่ะพี่ได้ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ
เป็น
ร่มเย็นสบายมาก
คือบรรยากาศน่าลมลื่นมากค่ะ
สวัสดี
นะคะบรรยากาศน่าเล่นนะคะน้ำไม่ลึกนะจ๊ะ
บรรยากาศหน้าหาผัวมา สวัสดีค่ะ
เห็นครั้งแรกที่พี่เบียร์ตัวเปียกน้ำ
เอาไว้เป็นครั้งแรก
เจ๊ระวังปลาตกใจนะ
ตรงนู้นน่าจะเป็นปูน
ตรงไหน
ที่ยืนอ่ะ
ลองไปดิ
ไป
เจ๊ละ
ตรงนี้มันร่มเย็นมาก
กินขนมถึงขนาดนี้เลยเหรอเจ๊
ตรงนี้ร่มเย็นสบายสบาย
น้ำเย็นไหมเจ๊
สุดยอด
ปล่อยเบียร์ไปกับน้ำเลย อีเจ๊เหมือนปลากระดี่ได้น้ำ เสื้อยืดขาวชั้นในดำ
ข้างในเขียว
สวัสดีค่ะปลาเขียดยำนครชัยศรีนะคะพวกติ่งรู้ไว้อีกไม่นานมันเจ๊งแน่ป้ากบเพื่อนมัน
ไม่ อย่าไปเชื่อเขามันไม่ใช่ค่ะมันเป็นแค่เฟซที่มาโจมตีอะค่ะ
ป้ากบเพื่อนมันจะมาเปิดสาขาแข่งลูกค้ามัน
ฮะ
ตรงนี้เป็นปูน
ใครอย่าไปสนใจมาก
เจ๊กินอะไรในน้ำอะค่ะ
น้ำหนม
เจ๊มีวอมาอมแล้วดูด
ใครอะ
นุ่น พบชายแต่งกายคล้ายหญิงโดดน้ำฆ่าตัวตาย
โอ้ยแล้วจริงเหรอ
<laughs> โดดน้ำ
ไอ้สัตว์ ฮะ ตรงนั้นเป็นปูนเหรอ
พี่มอนหนูชอบคอมเมนต์เนี่ยพบชายแต่งกายคล้ายหญิงพยายามโดดน้ำฆ่าตัวตาย
ไอ้เหี้ย
เมนนี้ได้ใจไปเลยจ้ะ
อร่อย
เจ๊จับลากผู้ชายลงไปด้วย
มันไม่มีอะไรดีแล้วใช่ไหมชีวิตเนี้ยไม่ต้องอยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
แม่ตีลังกาเพื่อความปัง
คอหัก
สรุปเอาคนท้องออกมาจนได้เนาะบาปกรรม <laughs> ใช่ค่ะเอาคนท้องออกมา
ตรงนั้นเป็นปูนเลยเหรอ
เจ๊ระวัง
ไปนั่งตรงนู้นไปนั่งนู้นไปเร็ว
เจ๊ระวังนะโอ้โหอีเจ๊ของเต็มเลย เจ๊ระวังงูนะ
แต่แล้วไปกัน ไปตรงนู้น
ลูกสาวเพิบ อะไรนะ อุ้ยเจ๊ไปเถอะนั่งรอตรงนี้
จะไปด้วยกันตรงไหนมันมีที่ร่มมันน่ะ
นี่ขี้เกียจยกของไป
มากูช่วยยกอ่ะมึงเดินมากูยกมาให้มึง
เวรกรรมของกูแท้ๆอยู่นครชัยศรี อยู่นครชัยศรีมาเล่นน้ำสัก ลาดลี แม่ ยกให้ดูสิ พี่มอน ยกให้แต่กระเป๋าไปใบเดียวจ้ะ กูละเชื่ออีเจมากเลยอะ เจ ดูสิ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะใครติดตามเจ๊เบียร์ไว้นะคะดูไว้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะเจอเจ๊เบียร์นะคะเจ๊เบียร์จะไม่อยู่ในโลกนี้อีกแล้ว
ฉันมีอีกชีวิตนะฉันจะเดินได้
ระวังเจ๊ระวังไข้ขึ้นนะร้อนๆแล้วเย็นกินยาลดไข้ด้วย
เขาบอกจะรถตีบอลแจกฟรี น้องโมนี่ไงรถตีบอลแจกฟรีเนี่ย
เฮ้ย
เอาวันนี้
แล้วแบบว่ากระโดดน้ำได้ไอติม
เจ๊โน่นอะของเต็มเลยเจ๊บอกว่าช่วยถือมาดูอีเจ๊ถือกระเป๋าอย่างเดียว
ไม่ต้องเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้ ไม่หายหรอก มึงไงกินไอติมปลากูเลี้ยง
เอาโคน
เอาอีดอก
เอาเรียวเอาโคน เจ๊จะกินก็มาสั่งเอาดิ อีเจ๊ จะกินก็ขึ้นมาสั่งเร็วๆจะกินก็ขึ้นมาสั่ง เอาคนท้องมาทรมานนะคะเนี่ย
ฉันขึ้นไม่ได้ ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวใครติดตามเจ๊เบียร์ไว้ดูเราไว้นะคะเดี๋ยวจะไม่มีชื่อเจ๊เบียร์อยู่ในนี้
กระโดดดีๆคุณนมแตก เลิศแต่มันเป็นคลองเงี้ยเดี๋ยวจะเช็คก่อน เอาตัง
ไหนสดเอาเสื้อ
เอาน้องกระโดดน้ำเต็มจอกแล้ว
อะไรเจ๊